ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด็ด116อีกแล้วครับนะ ก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปัน มาโดยตลอดด้วยและก็ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำคลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็น แนวทางใช้ กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทาง 16 พฤศจิกายน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเราไปชมกันเลย เจ้านี้ก็เป็นแนวทาง10หน่วยบน4ตัว 5789 5789 4ตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วก็ 3589แนวทางใหม่นี้ก็ฝากแนวทาง 5789 ก็ ขอบคุณอย่างมากสำหรับข้อมูล ที่แบ่งปัน ต่อไปครับ เจ้านี้ก็ เป็นแนวทาง สนบน10หน่วยบน569 569 3ตัวเป็นแนวทาง ก็ ขอบคุณอย่างมากเลย อดีตที่แล้ว014ต่อไปครับใบนี้ ก็เป็นแนวทาง จับคู่2ตัวล่างเจ้าชุมเพกับเจ้านู๋น้ำ10ล่าง 27 21 47 41 27 21 47 41ไปต่อกันเลยครับใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทางปลักโบน10หน่วย10 1 2 5 8หน่วย4 5 7 8 10บน1 2 5 8หน่วยบน4 5 7 8อดีตที่แล้วก็หลุด ต่อไปครับใบนี้ครับใบนี้ก็เป็นแนวทาง10หน่วย3ตัว3 6 7 3 6 7อดีตที่แล้วก็178แนวทางใหม่นี้ครับ3 6 7 3ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมาก ขอบคุณอย่างแหง สำหรับข้อมูล ต่อไปเจ้านี้แนวทาง10หน่วย 9012 9012 4ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมาก ต่อไปครับใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง10หน่วยบน5ตัว91657 91657 5ตัวเป็นแนวทาง ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูลที่แบ่งปัน ต่อไปใบนี้ครับแนวทาง10หน่วย24789 24789 5ตัวเป็นแนวทางอดีตที่แล้ว57012ก็ผ่าน ต่อไปครับใบนี้เอ้ย เจ้านี้ก็แนวทางบน2ตัว01 01อดีตที่แล้วก็45แนวทางใหม่นี้แนวทาง01 2ตัวแนวทางบน ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับแนวทางที่ฝาก เป็นแนวทาง ต่อไปเจ้านี้ครับก็เป็นแนวทาง ชุดเต็มล่างนะ ถ้าไม่ทันก็แคปหน้าจอครับนะ01 02 03 04 07 08 12 13 14 17 18 21 23 24 27 28 61 62ก็ไล่ไปคลิปหน้าจอ ใบนี้ครับแนวทางเด่นบน2ตัว56 56อดีตที่แล้ว45แนวทางใหม่นี้ครับ56 2ตัวเป็นแนวทาง ถ้าว่าชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับนะ ก็ขอบคุณมากเลย ต่อไปเจ้านี้ครับท่านใบนี้ก็เป็นแนวทาง ดับร้อยบน4ตัว7509 7509อดีตที่แล้ว8468แนวทางใหม่นี้ก็7509 4ตัวเป็นแนวทาง ดับร้อย บน ต่อไปครับใบนี้ก็เป็นแนวทาง ดับ10บน2468 2468 4ตัวแนวทางดับ10บน ต่อไปครับใบนี้ก็เป็นแนวทาง likit แนวทาง2ตัว50 51 52 53 60 61 62 63 50 51 52 53 60 61 62 63ต่อไปเจ้านี้ดับหน่วยบน ดับหน่วยบน เจ้าของแนวทาง ฝาก แนวทางดับศูนย์ดับศูนย์ อดีตที่แล้วก็ดับสี่แนวทางใหม่นี้ก็ฝากแนวทางดับศูนย์ตัวเดียวเป็นแนวทาง ใบนี้ครับบนดินแผ่นฟ้า วิน3ตัว บน8ตัว6 7 8 9 0 1 2 6 7 8 9 0 1 2 3 8ตัวเป็นแนวทางครบบน อดีตที่แล้วก็ผ่าน ก็ขอบคุณอย่างมากสำหรับ แนวทาง ต่อไปเจ้านี้หอยขม แนวทางบน 0156 อดีตที่แล้วก็ผ่าน อดีตที่แล้วก็ผ่าน ผ่าน 1 ผ่าน 5 ผ่าน 5 ผ่าน 1ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับตัวได้เราไปชมกันเลย แนวทางใหม่นี้ครับก็ฝากแนวทาง 0358 0358 ฝากแนวทาง4ตัวแนวทางบน ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับ แนวทางที่แบ่งปัน ท่านใดที่ ผ่านมาแล้วเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับกำลังใจและก็ขอบคุณ แนวทางที่แบ่งปัน ยังเร็วทันใจด้วย ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งทุกคลิป ก็ขอบคุณมาก คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วย เราก็ เจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไป